สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายๆ นะครับผม ขณะนี้บ่าย 3 โมงเย็นนะครับผม ผมก็จะมาปลูกกล้วยไข่ที่ไปขุดมา <laughs> นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับยายแอมเหมือนเดิมครับ ยายแอม ยายแอม สวัสดีท่านผู้ชมผมหน่อย
สวัสดีค่ะ
ยายแอมทำอะไรครับ
โอ้ย ดูโทรศัพท์
<laughs> ยายแอมติดโทรศัพท์นะครับผม ช่วงนี้ดูตลกเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชม สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นี่ฮะกล้วย วันนี้จะปลูกกล้วยไข่ กล้วยไข่ก็จะมีเก้าต้นนะครับผม ส่วนกล้วยหอมงาช้าง กล้วยหอมช้างก็จะมีสองต้นนะครับ นี่ ผมก็จะปลูกบริเวณนู้นนะฮะ หน้าสวนเลย ติดรั้วนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม ตอนนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่เหมือนเดิมครับ อากาศก็ยังเย็นสบายอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้ยายแอมก็เอาขี้วัวมาใส่นะครับ ใส่ขี้วัวไปแล้วนะครับ จะปลูก นี่ฮะ นี่ลมก็ยังแรงอยู่นะครับ ลมก็ยังแรงอยู่เลยนะครับผม วันนี้อากาศไม่ร้อนครับ อากาศเย็นสบายนะครับผม นี่ก็จะมาปลูก หลุมนี้ หลุมนี้ไม่ปลูกกล้วยครับ จะปลูกอย่างละสามหลุมนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตปลูกกล้วยนะครับผม <coughs> ปลูกกล้วยเสร็จ เราก็จะทำภารกิจต่อครับ วันนี้มาปลูกกล้วยครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชม อากาศเย็นๆ สบาย อากาศเริ่มเย็นอีกแล้ว ลมแรงเลยฮะ โอเคครับผม ขออนุญาตปลูกกล้วยนะครับ ขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับ ก่อนการทำภารกิจนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะเอากล้วยนะครับ กล้วยไข่ นี่คือกล้วยไข่นะครับ ไปให้ยายแอมครับ ให้ยายแอมปลูกนะครับผม ก็จะมีชาวบ้านขี่รถผ่านไปผ่านมาทักกันครับ
ไม่ใส่ถุงมา
ใส่หลุมเลย อ่ะ ยายแอม จัดการโกย ยายแอมจะเป็นคนปลูกนะครับผมวันนี้
ทางนี้เที่ยงเลยเดี๋ยวเอ้ย
ปลูกสองคนแม่ลูกครับ เอาหญ้าลงไปด้วยครับ
อ๋อ สุดได้แล้วจ้ะ
โอเค เร็วๆ หน่อย เร็วๆ หน่อยยาย
เออ แม่นแล้ว
ลีลาอย่าช้า กล้วยตายพอดี
ตายน้ำบ่เที่ยง
ปลูกกล้วยใส่เอี้ยมด้วยนะครับ กันเพื่อน อ่ะ ไปยายแอม หลุมต่อไป เสร็จยัง
สิตาย
นี่ตอกให้แน่นเลยครับ โอเคครับ
ตอกบ่ตายคนบ่จะมาเทมัน
จะไปอายใคร มันอยู่ในไร่เรา
เครือใหญ่เขา
ปลูกนะ กล้วยไข่นะ เป็นลูกนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปลูกกล้วยกันดีกว่าครับผม กล้วยไข่วันนี้ โอเคครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม ปลูกกล้วยครับ กับเอ็มสองคนแต่งตัวเรียบร้อย พี่เอ็มก็บดบด เดี๋ยวไป จัดการยายแอม คุย เร็วๆ นะ
บ้า บ้า ใส่กูไม่ได้
กล้วยไข่ กล้วยไข่ หลุมที่สาม
เหยียบอีก บ่ถือ ถือ
โอ้ย โอเค มาดูต่อไปครับ โอเคครับผม หลุมต่อไปครับ วันนี้ข้างหน้าเราจะปลูกกันทั้งหมด 7 ต้นนะครับผม ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับผม ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ ปลูกกับยายแอมเหมือนเดิมครับ โอเค ปลูกกันต่อ แน่นๆนะ ลูกหลานจะได้ โอเค วันนี้ปลูกกล้วยไข่ แอมจับไว้
กล้วยอยู่ถึงกล้วยกับบางบ่
กล้วยไข่นั่นแหละ นี่ฮะ แยม ชู2 นิ้วหน่อยสู้ๆ <laughs> โอเคครับผมแยม
โอ้แล้วก็อีใหม่ แม่บ่อยากบอกเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดแม่สิว่าแหละ
โอเคครับขออนุญาตปลูกกล้วยกันนะครับผมเดี๋ยวรับชมตอนปลูกเสร็จนะครับผมโอเคครับโอเคครับผมตอนนี้ก็ปลูกกล้วยเสร็จแล้วนะครับยายแอมก็หนีมาพักคนเดียวครับ ยายแอมครับ จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
เออแล้วคำแล้ว
หวัดดีท่านผู้ชมผมหน่อยก่อนกลับบ้าน
ให้สวัสดี อีไม่มันสิว่าแล้วบังคับแต่แม่สวัสดีคน อ้าว
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีบ่อยจังเลย
ไอแอมสวัสดีครับ <coughs> ก่อนปิดคลิปครับ
สวัสดีค่ะ กลับแล้วนะ กลับบ้านแล้วเย็นแล้ว
ขอให้ท่านผู้ชมเจริญเจริญหน่อยสิอวยพรให้หน่อย
เออพอแล้วพอแล้วไป
โอเคครับยายแอมจะกลับแล้วครับ พลุงพลังครับมีจอบอันหนึ่งแล้วก็สเป้สะพายเป้ครับ
ดูท่าเดินของเรา
เขาซื้อไอ้ ไม้ เขาเรียกไม้อะไรนะแม่
มาจำขาว่ามา
ไม้ ไอ้ที่ค้ำยันฮะไม้สามขาให้ไม่เอาฮะอายเขาครับ ชอบจอบครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกล้วยของเราครับผม ยายแอมก็จะกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ 4:30แล้วครับจะ 5 โมงแล้วโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเดินดูกล้วยที่เราปลูกกันดีกว่ากล้วยไข่กับกล้วย หอมงาช้างกล้วยลูกใหญ่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเราปลูกตรงไหนปลูก ตรงไหนกันนะครับผมโอเคครับโอเคครับ ตอนเย็นแล้วนะครับตอนนี้ กล้วยทั้งหมด11ต้นนะครับนี่ก็ต้นหนึ่ง ปลูกไว้ข้างทางเลยครับ กล้วยไข่นะครับนี่ก็คือกล้วยไข่นะครับที่ตัดมาจากขุดมาจาก สวนยางครับ ที่อยู่หลังสวนยาง ตอนนี้เราก็จะมาปลูก ข้างหน้าเลยครับติดถนนเลยติดรั้วเลยนะครับ7ต้นนะครับผม นี่ ต้นกล้วยไข่ปลูกกับยายแอม2คนนะครับวันนี้ นี่ บรรยากาศก็ดีครับติดข้างทางเลย ใครผ่านไปผ่านมาสามารถ เก็บ หรือ ตัดไปกินได้ครับกล้วยไข่ยายแอมนะครับผม นู่นฮะยายแอมกำลังจะขึ้นรถแล้วครับ ส่วนหลุมนี้นะครับผม เว้นไว้ครับไม่ได้ปลูกครับ เนื่องจากเดี๋ยวเราจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งครับผลไม้ นะครับ ทั้งหมด38หลุมครับข้างบนนี้38หลุมที่ผมขุดไว้ยังไม่ได้ปลูกอะไรครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม ส่วนตอนเย็นนี้ผมก็จะรดน้ำต้นไม้นะครับวันนี้ลมไม่แรงนะครับเมื่อวานลมแรงก็เลย นึกว่าฝนจะตกฝนไม่ตกครับลมหนาวมาครับตื่นเช้ามาอากาศเย็นเลย นะครับ นี่ฮะสวนฝรั่ง ในนี้จะมี สวนฝรั่งมะม่วงนะครับผม มะม่วงก็ 3-4 ต้นครับฝรั่งเยอะหน่อยพุทราเยอะนะครับผม แล้วก็มีมันนะครับผมเหมือนเดิม นะครับส่วนฝรั่งก็ผมมารดเมื่อเช้าเดี๋ยวตอนเย็นก็รดต่อครับผม ส่วนพรุ่งนี้จะรดน้ำพุทราสักหน่อยนะครับผม หลังจากไม่ได้รดมา2 วันแล้ว อันนี้ก็มะม่วงแก้วนะครับผม ก็ออก เหมือนจะออกดอกครับนี่ ฮะมะม่วงแก้วมันจะออกดอก มะม่วงตอนกิ่งนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนพริกโอ้โหไก่มาเขี่ยแล้วครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็น มะม่วงงาช้างนะครับปลูกในสวน ปลูกระหว่างต้นสักครับตรงกลางนะครับผม สองต้นนะฮะ ส่วนนี้ก็พริกนะครับผม โอเคครับเราเดินดูกันดีกว่า เดินดูสวนวันนี้คือ มาปลูก กล้วยไข่กับกล้วยหอมงาช้างนะครับผม สองอย่างแล้วก็จะมารดน้ำ อันเนี้ยนี่ฮะต้นฝรั่งเราไก่เขี่ยฮะ ไก่เขี่ยซะแล้วกบซะหน่อย นู่นฮะแม่ไก่พาลูกไก่มาเขี่ย นี่ฮะ ส่วนนี้ก็สวนพุทรานะครับ สวนพุทรา ปลูกกับ กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าก็เป็นแถวเลยฮะนี่ เดี๋ยวรอวัน ออกเครือเติบโตนะครับกล้วยน้ำว้าเรา ไก่ก็มาเขี่ยนะครับ ส่วนนี้ก็กล้วยหอมทองเจอไปแล้วครับ นี่ เจอไปแล้ว ระบบหักเลยฮะ ระบบหักเลยออกใบใหม่ออกช่อใหม่ นี่ก็ออกเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะรดน้ำครับยามเย็น นะครับผม รดน้ำเสร็จก็จะกลับบ้านไปทำกับข้าวกินไปหากินข้าวไปกินข้าวเย็นกันครับผม ดูสิวันนี้เรามีข้าวเย็นอะไรกิน ส่วนกล้วยน้ำว้าเตี้ยก็ นี่ฮะออกช่อเหมือนกันครับผม ออกใบแล้ว กล้วยครับ ซื้อมาบ้างนะครับขอญาติพี่น้องบ้างฮะ นี่ก็ต้น อะไรต้นมะม่วงนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับผม ส่วนกล้วยไข่ผมก็ปลูก ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับผมกล้วยไข่ สองต้น ปลูกข้างปั๊มน้ำเนี่ยฮะ ปั๊มน้ำที่รดต้นไม้เนี่ย กล้วยไข่นี่ต้นหนึ่ง นี่ก็ อีกต้นหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมขออนุญาต รดน้ำต้นไม้แล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม เรากินข้าวเย็นกันดีกว่าหลังจากทำภารกิจวันนี้ กับยายแอมก็คือมา <coughs> ปลูกกล้วยครับผม กล้วยไข่ แล้วก็กล้วยหอมงาช้างนะครับผมในสวน กิจกรรม ยามเช้าก็รดน้ำยามเย็นก็รดน้ำครับโอเคครับผม ขออนุญาตรด น้ำต้นไม้ก่อนนะครับผมแล้วก็จะกลับบ้านเลยครับวันนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านครับผมโอเค
สวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นๆอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO นะครับผม วันนี้ก็มากินข้าวเย็นครับผมหลังจากไปปลูกกล้วยมาแล้วก็รดน้ำสวนนะครับผม นี่ฮะ นึ่งปลานะครับผม2 ชิ้นนะฮะ นี่ หมกขี้ปลานะครับผม แล้วก็น้ำพริกนะครับผม แล้วก็ผักนึ่งนะครับผักกาดนึ่งโอเคครับ กินกับข้าวเหนียวอีกเช่นเคยนะครับผม บรรยากาศดีๆหนาวอีกแล้วครับผม หายหนาวได้ประมาณสัก2 วันนะผมว่า หนาวอีกแล้ว เย็นอีกแล้วอากาศนะครับ มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม เบื้องต้น จิ้มน้ำพริกก่อน ผักนึ่ง หมกขี้ปลา หมกไส้ปลาไหมหมกขี้ปลา ขมจัง ขอพริกสักเม็ดนี่ มีพริกไหมเนี่ย ได้พริกแล้ว ไม่ได้ พริกไม่มี ดูข้างหลังเลย อร่อยมีอยู่2 เม็ดเลย ต้องการความเผ็ด นี่ผักนึ่งนะฮะ กะหล่ำ ถกหน่อย เดี๋ยวเปื้อน ปลานึ่ง มาครับกินข้าวด้วยกันครับทุกคน น้ำพริกก็อร่อยนะฝีมือยายแอม ผักนึ่งหวาน ปลานึ่งก็อร่อย บนซอยจิ้มหน่อย ข้าวเหนียวก็เหนียวเหนียว วันนี้ก็ไปปลูกกล้วยไข่มาครับผม ไปปลูกกล้วยไข่กับ กล้วย หอม งาช้างลูกใหญ่ๆ วันนี้ก็ปลูก กล้วยไข่ที่ไปขุดมาจากสวนยางฮะ9 ต้น กับกล้วยหอม งาช้าง2 ต้น เศรษฐกิจพอเพียงครับผม เกษตรเต็มตัว มีความสุขกับการทำเกษตรครับ การใช้ชีวิต แล้วก็กินข้าวเย็น การทำเกษตรไม่มีใครบังคับเราครับ มีแต่เราบังคับตัวเองทำ แต่ที่ผมทำผมสนุก สนุกกับการปลูก สนุกกับการดู ความเจริญเติบโตของ พืชผักผลไม้ที่เราปลูกอะ เอาตรงกับพงมันนี่ อากาศเย็นแล้วก็เป็นไข่เลย หายหนาวได้2 วันหายเย็นได้2 วันเย็นเลย แถมวันนี้ลมมาด้วยฮะ เมื่อวานลมแรง พัดเอาความหนาวมาเลยความเย็นมาเลย น้ำพริกก็อร่อย นึ่งปลาก็อร่อย นึ่งปลาก็อร่อย ใช้มืออย่างเดียวเลยวันนี้ โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO เนี่ยนะครับผม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันนะครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับผม คลิปเริ่มยาวแล้ว โอเคครับผม